สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนม .สี่ ทุกๆคนนะคะ ก็กลับมาพบกับคุณครูขวัญรัตน์ปัญญาใสในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ค่ะ เนื้อหาในวันนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการละครไทยค่ะ หลังจากคาบที่แล้วนะคะ เราได้รู้ความหมายของละคร แล้วก็องค์ประกอบของละครไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันนี้เราก็จะมาลงลึกถึงเนื้อหากันบ้างนะคะ ก็การละครไทยนั่นเองค่ะ การละครไทยนะคะ แบ่งออกเป็น สี่ ประเภทนะคะ ก็คือละครรำ ละครร้อง ละครพูด แล้วก็ละครสังคีตค่ะ ละครรำนะคะ ก็คือละครที่ใช้ศิลปะการร่ายรำในการดำเนินเรื่อง แบ่งได้เป็น สอง ประเภท คือ ละครรำแบบดั้งเดิม แล้วก็ละครแบบปรับปรุงขึ้นใหม่ค่ะ ละครแบบดั้งเดิมมี สาม ชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือละครชาตรี ละครนอก แล้วก็ละครใน ละครแบบปรับปรุงขึ้นใหม่ก็มี สาม ชนิดเช่นกัน ก็คือละครดึกดำบรรพ์ ละครพันทาง แล้วก็ละครเสภาค่ะ ต่อมาละครร้องนะคะ ละครร้องคือละครที่ใช้ศิลปะการร้องในการดำเนินเรื่อง เป็นละครที่ได้รับอิทธิพลมาจากตะวันตก แบ่งได้ สอง ประเภทคือ ละครร้องล้วนๆ แล้วก็ละครร้องสลับพูดค่ะ ต่อมานะคะก็คือละครพูดค่ะ ละครพูดคือละครที่ใช้ศิลปะการพูดในการดำเนินเรื่อง เป็นละครที่ได้รับอิทธิพลมาจากตะวันตกเช่นกัน แบ่งได้ สอง ประเภทคือ ละครพูดล้วนๆ แล้วก็ละครพูดสลับลำ ยกตัวอย่างก็คือละครเรื่องเห็นแก่ลูก ที่นักเรียนได้เคยเรียนกันตอนม สาม ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็คือละครสังคีตค่ะ ก็คือละครที่ใช้ศิลปะการพูดแล้วก็การร้องดำเนินเรื่องเท่าๆกันหรือเสมอกันค่ะ ประวัติความเป็นมาของละครไทยนะคะ เริ่มกันที่ละครชาตรีค่ะ ละครชาตรีเป็นละครรำที่เก่าแก่ที่สุดของไทย ถือได้ว่าเป็นต้นแบบของละครรำทุกชนิดเลยนะคะ นิยมแสดงเรื่องมโนรา จึงเรียกการแสดงประเภทนี้ว่าโนราชาตรี การแสดงโนรานะคะ นิยมแสดงอยู่ทางภาคใต้ ส่วนละครชาตรีเนี่ยนิยมแสดงทางภาคกลาง มักหาดูได้ในงานแก้บน แบบแผนการแสดงโนราชาตรีคล้ายคลึงกับละครของทางมาลายูที่เรียกว่ามาโย่งค่ะ แต่แตกต่างกันที่ภาษาแล้วก็ทำนองดนตรี ละครชาตรีนะคะ แต่เดิมใช้ผู้แสดงเป็นผู้ชายล้วนมีเพียง สาม คนเท่านั้น ก็คือเล่นเป็นนายโรง ตัวนาง และก็ตัวจำอวดหรือว่าตัวตลกนั่นเองนะคะ เรื่องที่นิยมแสดงนอกจากเรื่องมโนราแล้วนะคะ ก็ยังมีเรื่องรถเสนด้วยนะคะ ต่อมาในสมัยหลังๆเลยนะคะ ก็เริ่มมีการเพิ่ม เพิ่มตัวละครเข้าไปนะคะ ก็สามารถมีผู้หญิงเข้าไปร่วมแสดงได้บ้างค่ะ ต่อมานะคะละครนอกค่ะ ละครนอกมีเอ่อมีมีแสดงมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะดำเนินเรื่องรวดเร็วกระชับสนุก แล้วก็เล่นเพื่อความบันเทิง ละครประเภทนี้นะคะไม่นิยมทำขนบธรรมเนียมประเพณีใดๆเลยนะคะ ตัวที่มียศถาบรรดาศักดิ์สูงเช่นกษัตริย์นะคะ สามารถลงมาเล่นตลกกับตัวที่เป็นเสนากำนันได้นะคะ ก็ผู้แสดงก็ยังเป็นผู้ชายล้วนเหมือนเดิมนะคะ นิยมแสดงเรื่องสังทอง ไกรทอง สุวรรณหงส์ แล้วก็พระอภัยมณีค่ะ ต่อมานะคะละครในค่ะ ละครในเป็นละครที่เกิดขึ้นในเขตพระราชฐาน จึงเป็นละครที่มีระเบียบแบบแผนเป็นอย่างมากนะคะ มีความมุ่งหมายสำคัญอยู่ สาม ประการคือ หนึ่ง รักษาศิลปะการร่ายรำ สอง รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอย่างเคร่งครัด และ สาม รักษาความสุภาพทั้งบทร้องและเจรจาค่ะ ก็ละครในนะคะนิยมแสดงเพียงแค่ สาม เรื่องเท่านั้นนะคะ ก็คือเรื่องรามเกียรติ์ อิเหนา อุณรุต ผู้แสดงก็จะเป็นผู้หญิงล้วนนะคะ ให้นึกถึงว่าเอานางกำนันนางในมาฝึก ละละครให้ คนในวังดูนั่นเองนะคะ ก็มุ่งไปเรื่องความลีลาท่ารำความสวยงามความไพเราะนะคะ ละครดึกดำบรรพ์นะคะ เป็นละครรูปแบบหนึ่งนะคะ เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ ก็คือในสมัยนั้นนะคะ มีชาวต่างชาติเนี่ยมาเข้าเฝ้าหลายครั้งเลยนะคะ ก็เลยโปรดให้มีการละเล่น ให้แขกบ้านแขกเมืองได้รับชมนะคะ โดยเจ้าพระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์หรือหม่อมราชวงศ์หลานกุญชรเนี่ยได้คิดการแสดงรูปแบบหนึ่งขึ้นมา ก็คือมีลักษณะคล้ายการแสดงคอนเสิร์ต นำเนื้อเรื่องตัดตอนมาจากวรรณคดีไทย โดยมีสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เนี่ยเลือกเพลงแล้วก็อำนวยการซ้อม ซึ่งการแสดงในครั้งนั้นนะคะ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของละครดึกดำบรรพ์เลยนะคะ ต่อมานะคะ เจ้าพระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์เนี่ยได้มีโอกาสไปชมละครรอโอเปร่า ของชาวตะวันตก ก็เกิดความชอบขึ้นมา ก็เลยนำมาปรับปรุงให้ เป็นละครดึกดำบรรพ์ของไทยเนี่ยมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ละครดึกดำบรรพ์เนี่ยถือว่าเป็นละครที่โชว์ความสามารถของผู้แสดงนะคะ เพราะว่าผู้แสดงเนี่ยจะต้องร้องเองรำเองค่ะ นิยมแสดงเรื่องสังทองแล้วก็คาวีค่ะ ต่อมาละครพันทางค่ะ ละครพันทางหมายถึงละครรูปแบบผสม เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าละครออกชาติออกภาษา คือการนำเอาลีลาท่าทีของชนชาติต่างๆเนี่ยมาปรับปรุง กับท่ารำของไทยนะคะ โดยมีเจ้าพระยามหินศักดิ์ธำรงเป็นผู้คิดค้นนะคะ เอาเนื้อเรื่องพงศาวดารของชาติต่างๆเนี่ยมาแต่งเป็นบทละครสำหรับแสดงค่ะ ต่อมาพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์เนี่ยได้ทรงปรับปรุงให้มีฉากประกอบการแสดงเพื่อให้เกิดความสมจริงนะคะ ก็ปรับปรุงลีลาท่ารำด้วยนะคะ ผสมกันทั้งไทยจีนมอญพม่าลาวนะคะ ก็นิยมแสดงเรื่องพระลอราชาธิราชเป็นต้นนะคะ ส่วนการแต่งกายก็จะแต่งกายติดตามเชื้อชาติเลยนะคะ ต่อมาละครเสภาค่ะ ละครเสภานะคะมีต้นกำเนิดมาจากการเล่านิทาน มีลักษณะการแสดงคล้ายกับละครนอก ทั้ง เพลงร้อง ดนตรี รวมถึงเครื่องแต่งกายด้วยนะคะ แต่มีข้อบังคับอยู่อย่างหนึ่งก็คือต้องมีการขับเสภาแทรกอยู่นะคะ ถึงเรียกว่าละครเสภา การขับเสภาเนี่ยเครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบก็คือกรับนั่นเองนะคะ นิยมแสดงเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะ ยิ่งเป็นตอนพายบัว ออกศึกหรือพระไวยแตกทัพ แล้วก็ขุนแผนเข้าห้องนางแก้วกิริยาเนี่ยจะเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ ก็ วันนี้นะคะคุณครูก็มอบหมายชิ้นงานเป็นชิ้นที่สามแล้วนะคะ ก็อยากให้นักเรียนสรุปเนื้อหาการละครที่คุณครูได้บอกไปทั้งหมดเนี่ยในรูปแบบของตัวเองในลงในหนึ่งหน้ากระดาษนะคะ หรือจะอัดคลิปสรุปเนื้อหาให้คุณครูก็ได้ค่ะ ก็จบการสอนพบกันคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ